สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ มาถึงจุดนี้อีกแล้วนะคะ มาถึงถ้ำต้นไฮแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้ำต้นไฮนี้นะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ ย่ามาถ่ายให้ FC ดูหลายครั้งแล้ว แต่ว่าย่ายังไม่ได้ปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ ย่าจะปีนขึ้นไปข้างบนนะคะ วันนี้นะคะ ย่าจะปีนขึ้นได้ไหมเอ่ย โอ้โห ดูนะคะ จะปีนขึ้นไปได้หรือเปล่านี่ ปีนขึ้นไปนี่สวยนะนี่ นี่ เดี๋ยวจะลองปีนขึ้นไปดูนะคะ เอ๊ะ ลองปีนขึ้นไปถ่ายรูปดูข้างบนเนาะ เวลาเราปีนเราก็จะขึ้นตามเครือนี่นะคะ นี่ค่ะ ขึ้นไปตามเครือนี้นะคะ คงไม่ตกหรอกเนาะ ย่าจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้หรือเปล่าเนาะ อยากจะปีนขึ้นไปเล่นบนข้างบนจังเลย คงจะสวย ขึ้นไปนั่งเล่นข้างบน นี่ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่สาวหลงนะ ไม่ใช่รากสาวหลงนะ นี่รากไฮนะ ไม่ใช่สาวหลงนะ ไม่ใช่บ่าวหลงด้วยนะ เป็นรากไฮนะคะ มาถึงถ้ำต้นไฮแล้วนะคะ ต้นไฮที่สวยงามนะคะ นู่น ไม่รู้หลายปีแล้วล่ะ ต้นไฮที่สวยงามนี้ เป็นโขดหิน เป็นก้อนหินใหญ่มากนะคะ แล้วต้นไฮนี้ก็จะเกิดอยู่บนต้นหิน แล้วรากก็จะออกมาตามแถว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 นี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ รากของต้นไฮนะคะ นี่ค่ะ แห่งหนึ่งของภูหลวงนะคะ โอ้โห ตัวใหญ่เหลือเกินเนาะ ขอหวยกับต้นไฮนะคะ ว่าจะได้ตัวไหน ถ้าได้หวยนะคะ จะมาลำถวายนะคะ พร้อมทั้งอาหารหวานคาวนะคะ แล้วก็นางรำนะคะ จะมาลำถวายนะคะ ขอให้ได้หวยด้วยเถิดนะคะ เดี๋ยวขอหวยกับต้นไฮก่อนนะคะ นี่นะคะ การขอหวยเราก็จะมีธูปนะคะ เทียนนะคะ แต่วันนี้ย่าไม่ได้ธูปเทียนมานะคะ เดี๋ยว รออีกใกล้วันก่อนค่ะ ใกล้วันย่าจะมาขอค่ะ มาขอกับต้นไฮค่ะ ต้นไฮนี้ก็อยู่ใกล้กับ ไร่หญ้าค่ะ ไม่ได้อยู่ไกลค่ะ ปีนเขาขึ้นมา ก็ไม่นานก็เห็นนะคะ ต้นไฮนะคะ เดี๋ยวคุณหน่อยมาจะพาคุณหน่อยมาเที่ยวที่นี่แหละ ค่ะ พามาเที่ยวดูต้นไฮนี้ ให้คุณหน่อยถ่ายย่าจะเป็นคนปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปดูข้างบน แล้วก็ขึ้นไปขอโชคขอลาภ กับ เจ้าแม่ต้นไฮนี้นะคะ ค่ะ ก็ ถ้าเจ้าแม่ต้นไฮให้โชคให้ลาภนะคะ ย่ากับคุณหน่อยนะคะ ก็จะมาลำถวายเลยนะคะ ของนางลำ พร้อมนางลำอาหารหวานคาวนะคะ ผลไม้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เดี๋ยว ย่ายังไม่เตรียมมาเลยวันนี้ค่ะย่าจะต้องเตรียม ธูป มาขอธูปเทียนดอกไม้มาขอ นะคะ ขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ต้นไฮนะคะ วันนี้ย่าเพียงแค่พา FC มาดูนะคะ ยังไม่ได้เตรียมพร้อมมานะคะ ย่าเตรียมพร้อมมาและย่าจะพา FC มา ขอนะคะ สังเกตดูสิคะ ไม่ได้น้อยปีนะคะ นานมากนะคะ ค่ะ จะขึ้น รากนี้ก็จะ ลงมาตามโขดหินนะคะ ค่ะ โขดหินใหญ่นะคะ นี่นะคะ ก็ขึ้นไปนู่นนะคะ ต้นไฮก็อยู่บนนู้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ดูสิค่ะ รากต้นไฮนะคะ นี่นะคะ ไม่รู้ว่ากี่ปีเนาะ ตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดนู่นละมั้ง ค่ะ ข้างบนก็สวยนะคะ มีต้นอะไรข้างบนต้นบอนหรือเปล่านี่ คงจะใช่นะคะ เอ๊ะต้นบอนอะไร อยากจะขึ้นไปดูเหลือเกินนะ ว่าต้นบอนอะไรนะคะ ไปเกิดอยู่บนนู่น อยากจะขึ้นไปดูนะคะ ขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ปีนขึ้นไปขอขึ้นไปดูนะคะ จุดธูปขอนะขอขึ้นไปดู แล้วเราก็ปีนขึ้นไปนะคะ ไปดูนะคะ หน่อไม้แถวนี้เขาก็ยังไม่ขุดนี่นะเนาะ ใช่เลย เขายังไม่ขุดนี่ โอ้เขาขุดอยู่ข้างบนนู้น แต่ตัวนี้แตกแล้วนี่ค่ะ เขาไม่เห็นเนาะนี่ แตกออกมาแล้วนี่ เขาไม่เห็น ย่าก็ไม่ได้มาถ่ายหลายทีแล้วต้นไฮนี้ย่าชอบมาถ่ายค่ะ เป็นที่เย็นแล้วก็สวยแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ เย็นสวยน่านั่งนะคะ น่านั่งน่าเล่นน่าชม เดี๋ยวคุณหน่อยมาย่าจะพาคุณหน่อยมาเล่นมาเที่ยวกินข้าวป่า อยู่นี่แหละ ชวนคุณหน่อยมากินข้าวป่า อยู่ถ้ำไฮ มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ต้นไฮด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ